กลับไปโซนหิมะอีกครั้ง กับชีวิตที่หาไม่ได้ทุกเมื่อ แต่เดี๋ยวมีคนแวะมาทำกัวแม่งมีรอยขุดซะด้วย กลับไปโซนหิมะอีกครั้ง กับชีวิตที่หาไม่ได้ทุกเมื่อ แต่เดี๋ยวมีคนแวะมาทำกัวแม่งมีรถไฟหน่อยได้ไหมเอาลองไฟนี่การันตีกับการเดินทางได้ครึ่งหนึ่งเลย
ตึงตึง ตึงตึง
โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยสเกลตัวนี้
เออ กูไปหาต้นไม้ใหญ่ดีกว่าเว้ยเผื่อกูเจอ
ค่อยลง เราจะไปตายที่
เออเผื่อฟลุก
แต่ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่การันตีแล้วนะว่าถ้าอยากได้ต้นไม้ใหญ่ต้องออกไปอมม่วงให้ได้ก่อน
เดียว
โอ้ my god แม่ง
โอ้โหจะออกมาได้
ไปหาต้นไม้
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องหาของหาหัวใจและหาแร่
ใช่แล้ว ตูนพูดดีมีเหตุผล
ต้นไม้ใหญ่การันตีแล้วนะว่าถ้าอยากได้ต้นไม้ใหญ่ต้องออกไปอมม่วงให้ได้ก่อน
เอาไปเลยหนึ่งล้านบาท จากเก้าคน
จากเก้าคน
อืมพรรคจงเลือกพรรคเพื่อไทย
เออ
อ่า
no oh no oh no no no
มี พรรคเพื่ออะไรไหมครับ
นี่ไม่
ใช่แล้ว
ไอ้ไอ้
ตูนพูดดี
มีให้เลือกไหมครับพรรคเพื่ออะไร
เอาไปเลยหนึ่งล้านบาท
เอาเนี่ย
จากเก้าคน
มึงดรอปดาบมาก็ได้นะไอ้แบดแบดอ่ะไอ้เหี้ยจะได้ช่วยดีเลือดนิดนึง
พรรคจงเลือกพรรคเพื่อไทย
ไอ้ดาบแบดแบดจากไอ้เธอไอ้จากนอนสตาร์แบบมึง drop ให้หน่อยดิ
เฮ้ยเอาเทอร์เบตมาดิเอาเทอร์เบตมาดิ
มีไหม มีให้เลือกไหมครับพรรคเพื่ออะไร
นอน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  จังหวะนี้ต้องเทเลเบแล้ว
มึง drop ดาบมาก็ได้นะไอ้แบดแบดอ่ะเทอร์เบด Jesus มันบอกไปในแนวว่าข้างล่างมีตีนนั่นไงกูว่าแล้วกูขึ้นเลย
นอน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 
กูได้ยินเสียงตัวเก็บเหรียญไอ้ชิบหาย
โอ้โห
เรียบร้อยโดนอีแรงแดกตาย
ไอ้เหี้ยอีแรงไอ้สัตว์
เกิดไหมครับมึง
กูยังไม่จับเอาขึ้นไปเลย เอ้ยเอ้าไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีข้างข่าว โอ้ยเหยียด นี่ติดฟีดติดฟีด ครับ
ฟรีฟรี
บอกกูทีข้างล่างมันเหี้ยอะไรวะน่ะกองทัพเลยนะข้างข่าว โอ้ยเหยียด
ข้างขาวไม่มีอยู่จริง
นี่ติดฟีดติดฟีด
โอ้
เซเซวิกิกี
เป็นมีอยู่จริงจะโดนลุมเทิงไงนี่ก็ไม่เอา
มาแล้วบิเก
บอกกูทีข้างล่างมีเหี้ยอะไรวะน่ากองทัพเลยนะแล้ว
ล
อาบิเกลทำอะไรได้ความของให้กู
รู้สึกก็เจอแล้ว
เยี่ยม
ด้วยนะ
ข้างคาวเป็นจริง
กูจะเป็นปริง
ความสามารถมันอยู่ในหมวด summon ก็คือเรียกออกมาช่วยโจมตีได้
อยากได้พันแวมไพร์เพิ่มเลือดเซเซวิ
โอ้โห
ออกมาช่วยโจมตีอ่ะ
เป็นมีอยู่จริงจะโดนลุมเทิงไงนี่ก็ไม่เอา
มาแล้ว
บอกกูทีข้างล่างมีเหี้ยอะไรวะน่า
บิเกล
นี่มัน
กองทัพเลยนะแล้วรู้สึกก็เจอแล้ว
อาบิเกลทำอะไรได้ความของให้กูด้วยนะกูจะเป็นปริง
เยี่ยม
ความสามารถมันอยู่ในหมวด summon ก็คือเรียกออกมาช่วยโจมตีได้
จมน้ำ
อยากได้พันแวมไพร์เพิ่มเลือดเซเซ
โอ้โห
ออกมาช่วยโจมตีอ่ะ
เป็นมีอยู่จริงจะโดนลุมเทิงไงนี่ก็ไม่เอา
มาแล้ว
บอกกูทีข้างล่างมีเหี้ยอะไรวะ
บิเกล
นี่มัน
ทัพเลยนะแล้วรู้สึกก็เจอแล้ว
อาบิเกลทำอะไรได้ความของให้กูด้วยนะกูจะเป็นปริง
เยี่ยม
ความสามารถมันอยู่ในหมวด summon ก็คือเรียกออกมาช่วยโจมตีได้
จมน้ำ
อยากได้พันแวมไพร์เพิ่มเลือด
มันได้กลิ่น
ขอแต่ได้โอ้โห
ออกมาช่วยโจม
แม่ง
เมื่อ เมื่อ monster ได้กลิ่นทองจากคุณ
สวัสดีครับผมจมน้ำ
อืมมันจะดัง
นี่มัน
แววทองกลับก่อน
แล้วรู้สึกก็เจอแล้ว
ได้ความของให้กูจะเป็น
เมื่อ monster ได้กลิ่นทองจากคุณมันก็จะจ้องจะเล่นคุณวิเศษ
นิวเอามาเรียกก่อนไหมนิวเอามาเรียกก่อนไหม
มันได้กลิ่น
ขอแต่ได้ เอามาแม่ง
เมื่อ เมื่อ monster ได้กลิ่นทองจากคุณ
เอ้
สวัสดีครับผมจมน้ำ
อืมจะดัง
แววทองกลับ
ซุ้มในนิวไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลย
<laughs>
เมื่อ monster ได้กลิ่นทองจากคุณมันก็จะจ้องจะเล่นคุณวิเศษ
นิวไอ้เหี้ยมึงจะรีบไปหาใครเอามาเรียกก่อนไหมนิวเอามาเรียกก่อนไหมโอ้ย
นิวเอามาเรียกก่อนไหม เอาทองเอาทองมาเอามาแม่ง
แล้ว เมื่อประเด็นประเด็นชุดต้นเกมของ
เมื่อ monster
summon ไม่มีแค่ส่วนเดียวไง
เอ้ย
สวัสดีครับผมจมน้ำ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใช้ของแพลตินัม
ในนิว ไม่ช่วยกูเลย
ไม่แพลตินัมก็โกะ
มีแค่ส่วนเสื้อ monster ได้กลิ่นทองจากคุณมันก็จะจ้องจะเล่นมีแค่ส่วนเสื้อแล้วก็ต้องผสมกับชุดอื่นไปแทน
นิวไอ้เหี้ยมึงจะรีบไปหา ซัมมอนแม่ง แม่งกว่าจะเก่งไอ้เหี้ยนาน
เบลีเบลีกว่าจะเก่งครับต้องรอชนะบอสเบนเบนออฟหรือไม่ก็นั่นแหละ หรือได้สตาร์ฟูรี่มาก็โกงละ
ไปเกาะเราจะไปเกาะลอยฟ้ากัน
ไม่ไปครับ
โอ้
อย่านั่นไง
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยหลุดประตู
เอาเว้ย
อ้าวมีคนหลุดด้วยเออ
ไม่ทัน
หลุดจะเป็นแถบเลย เหี้ยเพนจะปาร่าเพนจะปาร่า
ไม่ได้เพ่นแม่งหลุดเฉย
โอ้โหนิวแล้วมึงไป ลงไปเจอตรงแมงมุมอะนะ
เออ
ชิบหายแล้วแมงมุมมา
ๆไปมุมมาแล้วไงต่อ
กูจะเอาตังค์ไอ้นิวไง
<laughs>
ไอ้สัตว์นี่
ได้เผยท่าแท้แล้ว
เดี๋ยวกูเอาเทราเบสแป๊บนึงกูเก่งเลย
<laughs> ตัวเทเลเบ
นิวมึงคิดว่าอีกกี่ชาติจะมันจะตายวะนิว
สิบล้านปี
สิบล้านปี
โนเย็ดเฮ้ได้หมวกไวกิ้งด้วยว่ะ
นิวลงมา เฮ้ยเอาเรื่อง
เออ
ลงมาดูดินิว
ลงอยู่เนี่ย
มึงว่าอีกกี่ชาติวะนิว
สิบล้านปี
โคตรไป
โอ้โห
กดไปนี่มากี่ปีนะ
สิบ
เฮ้ย
ฝ่าอยากจะได้พร
ธรรมดานี้กิน
จากเพื่อน
นิวมา
ดอกไม้
ทำงาน
เอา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  Abigail มาช่วยกูสู้หน่อยดินิว <laughs> ลงไปดิลงไปดิลงไปให้ Abigail มันลงไปสู้
ยี่เยอะจังอ่ะ
สามารถ สามารถโยน item แบ่งกันใช้ก็ได้นะ คนหนึ่งเปิดอบิเกลก็โยนอีกคนหนึ่งให้เปิดอบิเกลได้
ใช่ใช่
มันจะได้มีสองตัวช่วยกัน
ใช่ใช่ เนี่ยแล้วเรามีกันห้าคนโอ้โห Abigail ห้าตัว
คือแมงมุมมันไม่เยอะไปหน่อยเหรอวะ กากอะไร
อย่างน้อยเรามีเพื่อนตั้งสิบคนเลยนะเว้ย
<chuckles>
<laughs>
เพื่อนสิบคนไปถึงตีอยู่ห้าคนเนี่ยส่วนที่เหลือก็ยืนดู
เออ โหนิวมึงดู <laughs>
เน็กแมงมุมมันเยอะอีเหี้ยเลยมึง โอ้โห
กูแค่เผลอ เอ เอฟ เค แป๊บเดียวเองไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอย่าอย่า
ในที่สุดกูก็มีสลิงแล้ว โอ้
นิว
<laughs> มึงเป็นของกู
<laughs>
<laughs> อ่าโดนกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูมีสลิงแล้วในที่สุดเหี้ย
นี่ไงสลิง
ได้แล้วเหรอ อ่ะเอาเอาไปกดเอาไปกดดิ <laughs>
นะจัดไปโยนเกินโอ้ล่ม
เหี้ยเดี๋ยวไปเว้ย ในที่สุดเราก็มีเพื่อน
แนวไว้เหรอ
กูเล่น player หก player <laughs>
ผู้เล่นผู้เล่น player หกคน
แต่เราเล่นได้ห้าคนไม่ใช่เหรอ
ตื้อตื้อตื้อดื้อ
เหี้ยตุ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตือตื่นตือตื้อดือ ตือตือตึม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 
เอ้ย
ไปเลย Abigail นั่นแหละ
ปืดปือลือแอด
อาอี
โอ้โหโคตรชิว
ผมจะไปเฟรดดี้แล้ว ผมชอบกับดัก ผมรักกับดัก ผมจะเหยียบกับดัก
โห โหพอได้ Abigail มาโคตรชิวอะนิว
เออจริงจริง
กดแร่ทองแบบชิว
ชิวๆชิวๆ
ทำไร ทำไรจะฮาไวกิ้งเออ
ไปเลย ไปเลยลูกน้อง โอชิต
ต้องการทองทองมากกว่านี้
จะชาวไวกิ้งซัว
เมื่อทองน้อยเกินไป รับไม่ได้
ปลาบิน
ปลาบินหนอปลาบินหนอปลาบินเจออบิเกลหน่อย
ปลาบินมันกินไม่ได้
อันนี้จะลงไปข้างล่างต่อเหรอ
หาเส้นทางใหม่แล้ว อ้อไม่ได้ลงไปทางแมงมุมแล้วกูจะออกไปทางขวา
ไปหาแมงงูเอ้ยไปไปหาทองให้ครบทุกคนดีกว่าไหมนิวเนาะ
ไม่ต้องหาทองให้เยอะก็ได้นะได้อันนี้เอาชุดเกราะ
ทอง
silver ก็พอละ เพราะจะไปหวัง
ชุดเกราะ
เออ
กับชุดในพวกกูมากกว่า ไอ้เนี่ยไอ้ ไอ้หนอนไอ้หนอนนั่นจะไหวเหรอ
อืมอ่า
ดูทรงไม่น่าไหว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เลือดเราแต่ละคนไม่พอ
ไอ้เหี้ยนิว
โทษ ไอ้เหี้ย
เห็นเปล่า <chuckles> คือหายไปสอง
อยากเป็นดัก
<laughs> เพิ่งรู้เหรอวะว่าปกติกูออกขวาไอ้เหี้ย <laughs> กูไม่ได้ออกซ้าย
ไอ้นิวเอาเอาอบิเกลไปนิวเอาอบิเกล
ไอ้เหี้ยเพราะปกติอะกูออกขวาตลอดนี่กูไม่เคยไป ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ็ดลูกหนึ่งคนตาย
เย็ดลูก
ดูกูตามมึงแท้
<chuckles> ต่างกันไปตาย
ตาม หลังหลัง เอ็ม ซี เกิดสองตัวนี้มาแม่งหมอไม่เกิดเลยปกติหมอมันเกิดตั้งแต่เลือดคนคนที่มีเลือดร้อยยี่สิบขึ้นไปอะนะ
นั่นดิ
นั่นดิ ทำไมไม่เกิด
ๆแปลกมาก
ต้องทำบ้านใหม่แล้วมั้งเนี่ยตอนแรกเหมือนจะใช้ได้ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยบ้านนี้
วาย วาย วาย
มันปรับให้มันปรับให้ เอ็น พี ซี ต้องเกิดตาม biome แล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ แม่งเกิดปกติแล้วค่อยย้าย
ไม่น่าใช่นะมันต้องเออ มันต้องเกิดได้ปกตินะ
ไม่รู้ถ้ามันทยอยเกิดเดี๋ยวจะย้ายไว้แต่ละจุดอยู่แหละเพราะว่าอยากได้ pylon ไว้ warp ไปไหนมาไหนได้สะดวกกว่าเยอะ
ใช่
ตอนนี้มันได้ pylon แรกไงแต่ตังค์ไม่พอจริง ถ้าอย่างน้อยถ้าได้ เอ็น พี ซี มาคือ เอ็น พี ซี ที่การันตีเลยคือต้องได้ตัวปืนกับตัวหมอก็จะทำให้ร้อนง่ายมากเลย
ถ้าได้ปืนมานะดี
ต้องการปืน
Yes นี่แหละบัฟที่ดีไอ้เจ้ากำไรนี่บัฟเกราะสี่
ไม่ใช่โม้
วอร์เดนไม่ให้ดู กูจะไม่โยนเด็ดขาด
<chuckles>
กูรู้มุกมึง
ออกไปทางขวาดีกว่านี่
เฮ้ยโอ้โห
อะไรก็แค่มุกเฉยๆเองแค่แบบไม่เชื่อครับโม้ขอดูหน่อยอะไรอย่างงี้
แหมโยนปั๊บแม่งขโมยปุ๊บ
<chuckles> ขอบคุณนะ อุ๊ยกำไลใครไม่รู้ตกอยู่
พี่ขอชุดกันฝนได้ไหมอยากได้คอสตูมแจ่มๆไม่ดอกให้ด้วยเออใจร้ายจัง
อุ๊ยๆโอ้โฮ
เออหลังเมียไปเกียวช่วยได้เยอะเลย
อืมหลบได้
จังหวะนี้ก็ปั๊มตังค์ทั้งหมดยาวๆเลยครับ เข้าลุยแร่แล้วปั๊มตังค์
พอแอดพอได้ summon ก็คือฝากตังค์เลย <chuckles>
โอ้โฮ
ไม่ได้แจกอีกแล้วมั้งครับเนี่ย
<chuckles> ทองอยู่ข้างหน้า
ไอตูนโลภทองไอ้เหี้ย
โอ้
เรียบร้อยไม่เป็นไร
<chuckles>
โลภมากร่าง
เราต้องลงใหม่
นิดนึง
ลงใหม่
เฮ้ย
ทองมันอยู่ข้างหน้าอยู่แค่เอื้อมเราแค่จะคว้ามันได้หรือไม่
อืม
ทีนี้เราสบตัวมันไม่คิดจะเข้าตี้เลยนะ
เออลืมกดเคาน์ตี้ลืมไปว่าหลุด
ไอ้เงี้ย
แต่กูไม่ทักนี่ก็แม่ก็ไม่รู้หรอกไอ้เนี่ย
จริง
บางครั้งคนเราก็ลืมได้เปล่า
ไปหาเก็บงอน ดอกมือหน่อยจ้าถ้ารอบนี้ดอกมือมาไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะอยากได้ไปขาย <laughs> พอดีต้องการจังเลยนะยิงในท้ายเกมแล้วปูนชิบหายเลย
อะไรมันลอยมาวะเมื่อกี้แป๊บๆอืมอืมฟาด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 ฟันโอ๊ยแค่นี้ก็ไปเกิดใหม่แล้ว
กูหนีดีกว่ากูหนีดีกว่ากูหนีดีกว่ากูขึ้นแล้วกูขึ้นกูจะขึ้นไอ้สัส
เอ้ไม่น่ามีแหละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่ เฮ้
fairy ไงนิว
ย
fairy ไงขวาล่างขวาล่างขวาล่างนิวลงไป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 ขวาล่างเว้ย
เฟรรี่จะพาคุณไปหาอะไร หัวใจหรือกล่อง หรือ อะไรสักอย่าง
กล่องกล่อง
ขอของดีๆ
หนึ่ง
นิกหลบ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 
ขอของดีๆ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหี้ยอะไรม่วง
อันนั่นแหละ
ๆอ๋อหอยเชลล์หอยเชลล์นิว
โอ้ย
ระวังนะมันพุ่งนะ ไอ้ตัวนี้มันพุ่งใส่นะ
เฮ้ยนิวนิวหอยเชลล์นิวหอยเชลล์
ไหน
น่ะ
แล้วมันเลยหอยเซลล์นี่มันหอย
คงไม่อยากโดนหอยเชลล์พุ่งใส่หรอก
เฮ้ยโอ้โฮมาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยตัวมึงข้างล่างตัวกูข้างบนไอ้สัตว์
ไม่สามัคคีเลย
ชึบ ชึบ ๆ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  ค่อย ๆ ลง ฮึบ
มึงจะบอกนะว่าหิไอ้เหี้ย Fairy มาหินม่วงอะมาหินม่วงที่พวกกูขุดไม่ได้นะ <chuckles>
หัวใจนิก
Yeah bitch
เฮ้ยเย้ <laughs> นี่แน่น้ำแข็งเหรอวะเนี่ย
อ้าวขุดได้แล้วเหรอ
โอ้ย ฮึบ
กูขุดได้นี่
แต่ค้าไม่ได้เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะ
ใช่ต้องเอาส่วนประกอบของบอสด้วยนี่
ก็
โอ้โฮ ว่าแล้วต้องโดน เฮ้ย มีน้ำ
เจออะไรไหม
ไม่มีอะสัตว์
เฮ้ยนิวเก็บเก็บตัวนี้ตัวนี้ทำบอสไอ้นี่ไงบอสจาก
เฮ้ยแกะ
Don't Starve มึงไม่ลงไปวะไอ้เหี้ย
จริงๆก็เรียกมันมาได้นะเพราะว่าตัวมันไม่หายนี่ ก็สู้อะ
ใช่
แต่เราไหวหรือเปล่า?
ถ้าไม่ได้ลงวัดกัน ก็ตอนมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายอย่างน้อยก็มี item ต้นเกมมาช่วยมหาศาลเลยแหละตุน
โอเค
นี่ได้มาแล้ว
เติมไวอะ <chuckles> เทคนิคเติมไว
เดี๋ยวก็เติมไวไงเติมเรื่อยๆไง ตกหิมะเลยไงเออ
ทำเตียงไว้หิมะ เติมไว
เนี่ยถ้ามึงได้พวกอัญมณีมากพอก็อย่าลืมมาไอ้นี่ด้วย
ขึ้น อะไร
ทำสลิงให้กูด้วย
เนี่ยนี่
อุ๊ย
อุ๊ย
นั่นไง
อืม
เออ
อันไงไอ้สัตว์ลิ้นทับกูตายเลยไอ้เหี้ย
เอา
ฟาด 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 ฟาดฟาด
วัดแจ้ แย่จัง
อืม ทองอยู่ข้างหน้า แล้วแต่คุณจะไขว่คว้ามันได้หรือไม่
โอ้ตังนิวอร่อย
อืม
เงินเนี่ยมันของจริง
อร่อย
ๆ
เงินนี่มันทอง
หอมจริงๆนี่เงินใคร
จริง นี่มันเงินน้องนิว
<chuckles> เอาจริงนี่เงินใคร
โอเค เยี่ยมบอย โอ้ยนอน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 เก็บไว้ก่อน เอาไว้ทำเหยื่อตกปลา ไงซะก็เดี๋ยวต้องเออมันหาเบ็ดทางไม่ได้ดีกว่าเบ็ดทางมันต้องคอร์รัปชัน อันนี้มันไอ้ไม่อันนี้ต้องคิมอันนั้นต้องคิมสันอันนี้มันคอร์รัปชันมันได้มันได้ของไซเลน
มานี่ฟานฟานมานี่มานี่
ว่า โอ้เหี้ย
เราอยากได้แบบเราต้องไปคอร์รัปชันเลยอะ
ฮะ
อยากได้แบบต้องไปคอร์รัปชันเลยอะ
โอ้ยส้นตีน
โอ้โหพูดผิดตรงไหน
เอาไปบอกพ่อ เอาไปบอกพ่อมึงนู้น
เออ <chuckles>
นี่เหลืออีกห้าโกจะซื้อไพลอนได้แล้ว ฟาร์มมาได้แค่สองโกกว่าๆอะไรเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโถ่เอ้ย
อุ้ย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 สลามมองไม่เห็น
ไอ้ตู้อะ
เมือก น้องเมือกโอ้โหน้องเมือกพุ่งใส่
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ ไปรีเซ็ตจริง ๆ แล้วไอ้เหี้ย
เออ
จังหวะนี้ต้องโซยเบอร์เกอร์
เราจะหาแร่ทองต่อไป
จะเอาไปทำอะไรวะ
ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แร่ทอง
ปูม้าเปรี้ยว
ป๊อปป๊อปขุดอืม ขุดด้วยน้ำตา
อืม
ลงมาถึงชั้นลาวาแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้บ้า
แน่นอน ผมจะไปนรกแล้ว
อ้าวตอนนี้ไม่ได้อยู่อ่ะ
ตอนนี้ไม่อยู่
นึกว่าอยู่แล้ว
อยู่เหี้ย ไม่ได้อยู่เว้ย
โยโบ อืม
ทำฮุกก็ต้องใช้เจมเท่าไหร่นะสิบห้าป่ะ
ทำอะไรนะ
ฮุก
ห้า สิบสองสิบสองสิบห้าเนี่ยประมาณเนี้ย
อืมขุดให้หมดเลย
ลงยามอะ ไม่นะ
ต่อได้ดาบนี้มา
ขุดจนขุดจนได้อะ อยากได้ปืนสโนว์ชิบหายเลย เอะเดี๋ยวมาอาบน้ำรีดเสื้อ ขโมยตังค์กัน ทำสารพัดอย่าง
ทำไมต้องขโมยตังค์ด้วย
ขโมยตังค์มึงอะ